ยาม
เออ
โอ้ยเป็นจังไดล่ะ
อืม
อ่า
ไปเห็นก่อนบางหนึ่งสองแปดสามผิดไปตัวหนึ่งบ่
โอ้ยเป็นตาตั้งคัก
อ่า
<laughs>
ตั้ง
อื
ลอตเตอรี่พี่น้อง
ลอตเตอรี่
มอืม
สองแปดเก้า
เออ
เอาเลขท้ายออกสองแปดเก้าบ่
มันออกสามแปดเก้า
เออ
โอ้กูมาศูนย์
เออ
รถสามใบพุ่น
อืม
มันนับมาอีกบ่บ่งวดนี่แปดเก้า
จังว่าตัว
อืม
มันจะมาออกน้ำกลนอยู่บ่
อืม
ฮะ
บ่
เป็นได้ไดแม่ฝันบ่บานในงวดนี่เป็นได้ได
ไหน
ฝันมันฝันว่าไปแง่ไข่มดแดง
เฮ้อ เอา
เนี่ยไข่มดแดง
ได้เยอะกันไข่มดแดงนะ
งวดนี้บ่แม่งวด
ไข่ตรงบ่มันไข่รีบ
ไข่ตรง
โอ้ย
งวดวันที่หนึ่งนี่บ่
เอองอนมือขึ้นว่านขึ้นก้อนนี่ล่ะ
ป๊าดโธ่
<laughs> ว่ามันคิดจะแกงใช่พักหวานบ่แม่
ฝัน ฝันบ่แม่ฝันบ่
ฝัน
อ้าว
บาดนี้แง่ไข่มดแดงมาแล้วผมมาพ้องู
เอา
โอ้
งู
ผู้เป็นเจ็ดบ่ปะ
งูมันบ่แม่นงูงูนี่งูอีหยังคือขี่กระป๋อมนี่ล่ะมันโตยาวๆงูอีหยัง
เออ เออ ไปแง่ไข่มดแดง
อืม
เออ
มีแต่ไข่ตรง
อืม
เออ
ๆเออ กลับขากลับมาบ่พองู
อืม
อืม
งูสิกัดหลานซ้ำกัด
โอ้ครับ
กัดบักน้อยๆนี่ล่ะ
อ่าอ่า หลานไปนำ
เออบาดนี้ได้บ่
โอ้เด็กน้อยไปนะในฝัน
เออ
บาดนี้คนละไป มันสิกัดหลานคนละไปฆ่าฆ่าแล้วมาเผาตายนะงู
ป๊าดโธ่
มันมันตายบ่
ตาย
โอ้ตายอยู่
เผารุ่นได้เผาเลย
เผาใส่ไฟแล้วดำปึ๊บปึ๊บ
เอ
โอ
อ
้
เพราะว่ามันเป็นไปหนังโบเลกว่าสะดอกคือมีปัญหามาคนซ้ำ
อื ม
โอ้ฝันทำนันตีนี่
อืมฝันเท่านั้นละ
อืม
เอา
ปีได้นะ
มีแต่แนวได้เฮ็ดอ่ะ
ไข่มดแดงกระตรง
อืมไข่มดแดงกันได้งามงาม
งูกระตาย มีศูนย์บ่ล่ะแม่
ตั้งว่านี่แล้วมันศูนย์ ติศูนย์หยัง ว่ามันศูนย์
เออ
ศูนย์เจ็ดป่ะ
โอ้
ศูนย์เจ็ดบ่แม่
เจ็ดเป็นงูบ่
ศูนย์
ไข่มดแดงบ่เอาบ่ไข่มดแดงเคยฝันเห็นไข่มดแดงก็คือบ่
เมื่อตะกี้มันเป็นศูนย์อีหลีน่ะว่าศูนย์หยังเนาะตะกี้ไปแง่ไข่มดแดงเลี้ยวไปมีแต่ห้างมดแดง
ที่
เออโอ้เคยฝันอยู่
ตะกี้ เออแต่โดดแล้วล่ะมันโดดละ
เออ
มันมีศูนย์อยู่
โอ้ยแต่ย่างน้ำผาทางคุณเดี๋ยวมันพอ
เออ โอ้เคยฝันในสื่ออยู่แม่นบ่
อืมเคยฝันอยู่แต่โดนแล้วไปแง่ไข่มดแดง
อืม
จนจำยากพุ่นละติ
ป้าว่ามีศูนย์อืมมีศูนย์อยู่
อื
วันที่หนึ่งตุลาไอ้ท่านว่านี่ครับ
ม
จังว่า
มักตัวใดละบาดนี่ ส่วนแม่เนี่ย
แต่ว่าเลขเจ้าของมัก เลขกัน
โอ้มีในใจอยู่แล้วแล้วเสียนเลขเนาะ
อืม
เลขสูตรเก่ามันนี่บ่ยอมมันดอกมัน
อืม บ่ยอมนี่แม่ว่ามันบ่ยอมนี่มันบ่แม่
<laughs>
ซื้อซื้อคักซื้อคักๆแปดเก้าไปออก
อ่ะ
อืม
เลขท้ายสามตัวพุ่นว่า
อืม
โอ้
อืม
งวดนี้มักมักกันหกสามตัวมัก
อืม มักทั้งตัว
อืมมักสุดตัว
หกสาม
อืม
น่ะ
สามตัวดิแม่บ่มักตัวไหนสามตัว
สามตัวเสือยังใส่
อืม
แปด
แปดหกสาม
เกือบแปดใช่หรอวะ
ฮะ
แปดหกสาม
แปดหกสาม
อืม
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 ขึ้นมากว่าขึ้นมาก
กับไข่มดแดงนี่บ่เจ็ดศูนย์มีแค่นี้บ่
ไข่มดแดงก็สิเอาเจ็ดเออกับงูน่ะ
อ่ะ
จักสิตีว่าจังไดเท่านั้น
คืนเดียวนี่ที่ไปแง่ไข่มดแดง
เอ้ยแง่ไข่มดแดงมาแล้วเห็นงู
อืม
เออ
งูปฏิตอดหลานมันสิกัดแล้วกูเลยไปจับมาฆ่าเผาที่ตายนะ
ขา ขายมาพ่อเผาถิ่มพร้อมเลย
งูก็ได้
เออ เป็นจังไดติ
โอ้ยสิบ่ศูนย์บ่มันสิบ่มีศูนย์บ่ซั่นดอก สิศูนย์หยัง
อืม
ศูนย์เจ็ดเถอะ
เคยฝันอยู่แม่นบ่แม่
ไอ้ฝันแต่โดนแล้วแต่ปีใดพุ่น
จำบ่ได้ติ
ฝันไปแง่เออแง่ไข่มดแดง
แต่ว่ากับมัน
อืม
โอ้
ที่กี้มันเต็มกี้มันถือกดู
แม่นอยู่ผู้ใดฝันเห็นไข่มดแดงว่ามีโชคนะแม่เขา
ฝันยามใดมันถือกรถ
เออ
เจ้าถือดีดีเนาะ
เออเออ
ได้อีอิ่มอยู่ดี
ศูนย์ใส่สิศูนย์หยังล่ะไป ศูนย์เจ็ด มันสิศูนย์ห้า
เงาะงูเนาะ
อืม
งูก็ตายพร้อม
ไข่มดแดงก็กลมๆด้วยล่ะไข่มีแต่แม่ตรงๆติ
เออแง่ลงมาละงามงามไข่มดแดงก็ได้
ป๊าดได้เมียบ้าน
ไข่
พูดน่ะ
โอ
ได้ไปอี้กศูนย์เจ็ดศูนย์
เออ
มีแต่หาอืมบ่เลยก็ได้
เออสิเอาศูนย์เจ็ดก็สิเอาเจ็ดศูนย์ก็ได้ติ
อืม
มาฝันคือ
ข่อยแง่อยู่ไข่มดแดงมันอยู่เทิงบ่ดิ
ข้างล่างล่ะ
อืม
อืม
มันอยู่บนบ่
ซอยตาก็ซอยลงมาติ
เดี๋ยวก็ไปห้างว่าซั่น
เฮ้
คือไปแง่
พ่อก็ว่าเป็นบน คันไข่มดแดงนี่ว่าซั่น
ตีนี่เราคนปัญหาเราก็ตั้งมัน
<laughs>
ตีเนี่ย
โอ้เห็นเลขตัวแดงมันเกินแค่ไหนไหมติ
เอ้ยคำบอกคืองวดอันวังหาบน้ำหูนั้นหก
โอ
เออ
เก้า
้
ใครจะบอก
หาบกันว่าเจ็บหลังแต่ว่าเจ็บไหล่
อืม
แต่งวดนี้นี่คือมักมาแต่ตองวดเลยคือหกสาม
หกสาม
คันอยากได้สามตัวแปดมาใส่
อ
ตัวแปดหกื
ม
อืม
สามซื้อ ซื้อ
อืม
ว่านเห็นเขามาขายอันใบลอตเตอรี่อยู่
ยิบเราแต่อยู่นี่
บ่ทันได้หยิบบ่
ป้ามันแจบไปแล้ว
บ่ทันได้เห็นเขา
อืม
มื้อก่อนไปโอ้มื้อใด
อืมศูนย์เจ็ดศูนย์ดูนี่พอสุพรรณ
อืม
โอ้มื้อนั้นไปห่อข้าวต้มเฮียนกำนันนี่ล่ะมื้อก่อนไปยายยุ่น
อืม อ่า
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เขามาอยู่ของบ่ได้ค่ะเอาไปมาทีละแต่ว่าข่อยบ่อยู่เรือน
อืม
บ่อยู่เฮียนเขาเจ้าเลยหลงเลยติ เออ
เทื่อละสี่ห้าใบ
เลยบ่ได้จวดไว้ เออ
สุยหน้าสุยหลังนี่นี่โอ้
อืม
ยจักว่าเป็นจั่งใดคือว่านี่
อืม
แม่นบ่แม่บัดนี้แบบนี้
อืมนี่ล่ะ
เห็นบ่เอา
ถ้าจ้อยแง่ไข่มดแดงพ่อว่าศูนย์
เนี่ยไข่มดแดง
แต่ไผ
เจ็ดศูนย์หน้าศูนย์หลัง
อ่า เออศูนย์
เออ
ล็อกไว้เองซั่นบ่พ่อ
อืมนั่นแหละ แต่ว่า
ฮะมีตัวใดอีกบ่แม่มีตัวใดอีกบ่แม่
เป็นไงเป็นไงอีกไหม
บ่กลับบ่
เออ
โอ้ปีนเอออันปีนไปปีนเอาได้ เอฟ ซี
ปีนอะไรแม่
บ่กลับกลับไม่ว่าพูดพูดข่อยบ่กลับแล้วข่อยมักกันหุ่นหยังหุ่นน่ะ แปดเจ็ดก็มักแฮง
เรื่องเรื่องกัน
มันออกเออมันออกเจ็ดออกเจ็ดแปดเนาะ
เออเออ
มันออกแปดเจ็ดแต่ก็มักเจ็ดแปดแห้งวะมันออกแปดเจ็ดหุ่นน่ะ
โอ้ เออ
ข่อยบ่ปีน
หกสามเก้าสามตั้งไหนตี
เออ
อันนี้กลับไปได้แล้วตี
ตัว กลับไปนั่นแม่
โอ้
มันหลายเที่ยแล้วข่อย
อืม
เออ
แต่ว่าข่อยบาเลยเขาสิกลับคู่โตแล้วซื้อเลขว่าซั่นดอกนี่ล่ะนี่เท่านี้ล่ะ
เออ นี่เขาแล้วความฝันผู้ใดตีแม่นก็ตีเราเด้อพี่น้องเด้อ
หลายความ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
ฝันถ้าขึ้นตองหวดบ่แม่นี่อันไม่ไข่มดแดงนี่
บ่ฝันมาได้มาแล้ววันที่วันที่ใดเนาะ
ฮึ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 แม่นอันหกสาม
วันที่สิบแปดไหมจำได้วันที่สิบแปด
เอาก็
ออกวันที่สิบหก
โอ้ยก็เสริมตรงกับตัวน่ะ
ตองหวดตัวน่ะ
อืม
ว่าได้ฝันอีกเลย
บ่
เอาเอาลูกหาให้
เออ
ฝันนั่นนั่นแน่ข้อยก็บ่นั่นดอก
อืมเห็นไปพี่น้อง
เออ
อืม
บางเทื่อมันก็จำบ่ได้ลืมๆเลี่ยงๆก็บ่
อ่ะ
นั่นเอาบ่จำเอา
คือว่าได้เลขตัวนี้มาจังฝันว่าได้แล้วบ่หึอันหกสามนี่
จังว่าว่านี่เดียว
อืม
คือได้หกสามมาแล้ว
หกสามนี่แม่คิดมักแต่มันออกกันสี่ห้าพุ่นบ่
คิดมากสิ
อืม
คู่ต่อไปคือหกสามเด้อติ
อืม
อืม
ปีนไว้ในบ่ละอันเก้าสามจักหน่อยติ
ปีน ปีนท้อง
อ
ปีนไว้ให้จักหน่อยนะ
ปีนเผาอยู่นี่
ื
ยามใดก็ได้
ม
ปีนแต่เผาเว้ย
อืมกันจักหน่อยเก้าสาม
กันไว้จักหน่อยก็
อืม
อืม
แต่ฟังเว้ยนี่
อืมแต่ว่ามักคักๆก็คือหกสามพี่น้อง
หกสามแล้วต่องวดเลย
ใจมันออกอีหยังก็ถือวันที่เออปีใหม่ดอกเนาะถือซะปีใหม่สิกะ
เออ
แต่
ถือซะปีใหม่
อืมมึงดูพี่น้องคุณ
อืม
บรรยากาศบ้านเฮาคุณมึงดู
อ่า กลับหัวไปจักหน่อยพี่น้อง
อืมตีงูตายแล้วเมื่อคืนนี่
อ่า
ตื่นเช้ามาต้มข้าวต้มกันเพิ่นซั่นนี่
เออวิจะได้กินเตี้ย
คุณ เออเมืองดูคุณพี่น้อง
อืม
ขั้วลมโชยเพิ่นว่าขั้วลมโชย
อืม เนาะ
พูดกัน
อ้าว
บันไว้กับหมองเลยเด้
เอาเลย
อืม
อืม
เอาแคปหน้าจอพี่น้องเนาะอ่า
อืม
ถูกง่ายดอก
อ่า
กันซื่อๆแต่เก้าสามพี่น้อง
อ่าแปดสามเก้าสามตัวกันได้อพี่น้องกลับหัว
อืม
อ่า เนาะ
ไปตัว
อืม
บ่กลับงามได้ตับแตกงาม
อืมตับแตกตลอดเจ้
ตับแตกตลอดซื้อเลข
<laughs> คือเขาเจะว่าตัวเดียวเจ้ อ่าแคปหน้าจอครับผม
ยามใดบ่มีอยากกลับ
อืม อ่าแคปหน้าจอด้วยพี่น้องเด้อ
อืม
ฝากความ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน
อืม นี่ล่ะ นี่เท่านี้ล่ะเอาเท่านี้ล่ะถึก
เอาจับไหมแม่
อืมนี่ก็กลับเก้าสามไปแล้วเนี่ย
กลับให้แล้ว กันไว้แล้ว กำไว้แล้วเก้าสาม เออ
เดี๋ยวสิบ่เห็น
อืม
อ่า
เอา เอาหลายมันหลายมันเบิดหลาย
อ่า อืม
เออ
เออ
ซื้อ ซื้อหน่อยๆปองมันได้หลายที่กันมันถือ
เออ
มันซื้อหลายปองหลายถือเป็นบ่ได้เลยเงินหลายป่ะ
เนาะ ส่วนที่ถือเนาะแม่เนาะ
หกสามเลยนะพี่น้องศูนย์เจ็ดศูนย์บ่พอ
เออ อ่าแคปหน้าจอครับผมเอาขอบคุณแม่ยามครับผม
ค่ะ
เอาหน่อยๆแค้นๆแล้ว
อ่า อ่า
อืม